เพื่อนๆ ดูต้นไฟ <laughs> เห็นมันสวยดีเพื่อนๆจ๋า งามบองามบอ เห็นมันสวยดีเลยเอามาฝาก <laughs> มันก็น่ารักดีเนาะเป็นสีเงินสีเงิน เอออันนี้ก็เป็น ที่นั่งมีเก้าอี้นั่งให้นั่งด้วยมั้งเนี่ย สองหนุ่มอยู่ในนั้น อ่าฮะ สวยดีเพื่อนๆให้ดู เขากำลังทำอยู่ อืม ดูไอ้น้องนี่เล่นสเก็ต เขาเล่นสเก็ตเพื่อนๆเล่นคนเดียว ไม่มีเพื่อนเล่นเลย เอ้ามีเพื่อนนู่นเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่นู่น ล้มเลย เด็กวัยรุ่นเพื่อนๆจ๋า ดูเด็กวัยรุ่นเล่นกัน อ้าวเลิกแล้ว เลิกเล่นแล้ว แล้วพ่อใหญ่ที่ทำอยู่เพื่อนๆระบายสีอยู่ ระบายสีอยู่ เจออะไรก็ถ่ายค่ะเพื่อนๆ เจออะไรก็ถ่าย <laughs> เจออะไรก็ถ่ายตอนเนี้ย แต่ต้นนี้ถ้าเป็นกลางคืนมันคงจะสวยอ่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้มันยังไม่มืดเนาะ ตอนนี้มันยังไม่มืด แต่มันก็สวยตัวจริงสวยมากเลยเพื่อนๆ ตัวจริงสวยมาก มันจริงสวยมากค่ะเพื่อนๆโอ้ยไม้เราเนี่ยมันขยิบขยิบจริงๆเลยเนาะยอมรับอยู่ ไลฟ์สดไม่ได้เลยไม้เนี่ย สวยสวยเพื่อนๆ โอเคจ้ะเขากำลังทำอยู่หนุ่มสองหนุ่มกำลังทำอยู่ ระบายสีกันใหญ่เลยเพื่อนๆ เพื่อนเพื่อนมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ สามีซื้อ telephone ใหม่จ้าโทรศัพท์ใหม่ iPhone 13 Pro เพื่อนเพื่อนเอาแกะแล้วเพื่อนเพื่อนแกะแกะ อุ้ยอุ้ยมือสั่นไปเนื่อนเพื่อนมือสั่น <laughs> อุ้ยสั่นไปน้องสั่น โอ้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  สวยไหมเพื่อนเพื่อนสวยไหมสวยไหม สวยไหมคะสวยไหม iPhone 13 Pro ผู้ชาย Pro ก็พอแล้วเนาะเดี๋ยว Pro Max ของผู้หญิง ของทิลีไม่มีครับทิลีมี12เอาเปิดแล้วพี่น้องเปิดเอาการ์ดใส่แล้วโอ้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  โอ้ยเอาการ์ดเอาซิมออกมาแล้วเพื่อนเพื่อนเอาซิมออกมาแล้วเอาเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วเพื่อนเพื่อนเอา ไออันเก่านี่คือลำโพงของเขาไม่ดีเพื่อนๆมันฟังแบบในตัวเครื่องไม่ได้ มันต้องเอาไอ้นั่นออก มันต้องฟังแบบลำโพงอ่ะเพื่อนๆมันต้องฟังแบบลำโพงแกก็เลยต้องซื้อใหม่ ไอ้นี่มันจะมีแค่ สายชาร์จให้เนาะ สายชาร์จ เอาไม่มีไอ้นั่นเหรอ ไม่มีไอ้หัวไม่มีมีแค่สายเพื่อนๆโอ้โห ไอ้ ของ Apple นี่ต้องลงทุนเกือบทุกอย่างเลย ลงทุน เอาเพื่อนๆเอาเปลี่ยนอันใหม่เปลี่ยนมาใส่อันใหม่แล้วการ์ด เดี๋ยวอันเก่าก็คงจะไปเมืองไทยค่ะเพื่อนๆ ไปเมืองไทยไปเมืองไทย เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยอุ้ยโชว์อันใหม่หน่อย ไม่ยอมโชว์เลยเอาตั้งใจใส่การ์ดอย่างเดียวเลยเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ยเอา ไหนไหนไหนดูข้างหลังหน่อยสิ ดูข้างหลังหน่อย ว้ายพี่เนิ่นเพื่อนอุ้ยกล้องเบิ่มเลยเพื่อนๆกล้องใหญ่กว่าของ12จ้ะ ใหญ่กว่า12 Apple มันไม่นั่นอยู่นั่นอย่าง มันไม่ยอมให้ไอหัวชาร์จมาเลยเพื่อนๆ มันให้มาแค่สายเนี่ย มีแค่นี้จริง ๆ เพื่อนๆจ้าแค่นี้จริงๆจ้า ของ Apple ทุกอย่างเราต้องลงทุน มาแล้วมาแล้วเพียงแรงให้ลู <laughs> โอเคจ้ะเพื่อนๆ เอาดูข้างหลังหน่อย ดูข้างหลังอีกนิดหน่อย Andere Seite ว้าวเพื่อนๆ ใหญ่ไหม โอเคอยู่เนาะสำหรับผู้ชายเนาะไอโปไอ Pro โอเคจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมขอบคุณมากค่ะ